สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่รายการลึงขมับขยับไซโก วันนี้เรามาตะลอนทัวร์กันอยู่ที่หมู่บ้านอยู่สบาย นี่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ของพวกเราเรากลับบ้านกันด้วยรถมอเตอร์ไซค์คลิกไอสีฟ้า ของ ของวราเทพ
เดิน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 
การขับรถที่แสบอะรอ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 รถสระเอี่ยม ใครนะมีใครอยู่นะน้องน้องอะไรนะ
ฟ้า
รอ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 เกียนน้องมาพวกน้อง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 เคน
น้องอะไรนะ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ที่หมู่บ้านป้ายรถเมล์ เออเด้อ
สวัสดีครับตอนนี้เราจอดอยู่จอดพักอยู่หน้าป้ายรถเมล์
มีมีมี
ที่สนับสนุนโดยไอซ่าเบอรี่
ของก็ดีจริงฮะ
ต้องการ
เตื้อดื้อดื้อ เอาไว้สัตว์นั่นแหละ ถามว่าพวกนี้เรามาสัญจรนอกสถานที่ฮะวันนี้ถ้าไม่ว่าเราอยู่นอกสถานที่เราก็สามารถให้ความรู้ทุกท่านได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ตีโกน
ลึงหรือ
อ๋อ
ความเครียดจากข้างในอวัยวะไม่ใช่ แต่เรา จะสัญญาว่าเราจะให้ความรู้ทุกท่านได้ทุกที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
วันนี้มีคนมีคน เอส เอ็ม เอส ออกมาว่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านอ่านนะครับ เอส เอ็ม เอส request มาฮะ
request มาว่าอ๋อพี่คะถ้าหนูคันในลึงหนูจะสามารถเกาได้ยังไง ผมจะบอกในลึงมันเกาไม่ได้ <laughs> มันแสบ
มันเป็นวิธีคิดที่ผิดผิด
มันแสบและเสียว
เราไม่ควรที่จะไปทำแบบนี้ การทำแบบนี้มันเป็นการฆ่าตัวเองและก่อให้
ใช่ ฆ่าพี่ชาย
ก่อให้ลึงเกิดเชื้อโรคใช่ ยิ่งพูดก็ยิ่งโศกโรคแล้วว่าเราจบรายการเพียงเท่านี้ดีกว่า
ไปดีกว่า
แล้วพบกับพวกเรารายการลึงขมับขยับไซโกด
สวัสดี ลึงขยับขยับไปก่อนลิง